สวัสดีครับ FC ที่เคารพรัก แฟนๆบ่าวอีสานสเวิร์นหรือว่าบ่าวอีสานพิณแคนนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาส เอาโอกาสว่างนิดหนึ่งเนาะอันนี้พักห้องสตูไว้ก่อน หลังจากเมื่อวานนี้เดินทางไปเที่ยว ไปกราบสักการบูชาพระธาตุพนม วันนี้ก็ออกไปเลาะทุ่งนะพี่น้องออกไปเลาะทง <laughs> กลับมาภาษาบ้านเจ้าของนี่แหละเนาะไปเลาะทงไปหาเอาแนวกินนะพี่น้องไปเอาแนวกินคือมันจะเป็นอาหารประเภท เพิ่นเอิ้นว่าของกินของสูงนะพี่น้องของสูง สูงอย่างนี้ได้มันธรรมดาเด้นะครับซีแม่นหยังนั่นเดี๋ยวบ่าวอีสานสิอุบไว้ซะก่อนเนาะเพราะว่าไปฮอดหม่องจังสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าของสูงนี่คันคนบ่ใจบ่มักอีหลีกินบ่ได้เด้พี่น้องมันของสูงสูงหลายเนาะครับผม <laughs> สูงอยู่ปลายต้นเป็นต้นน้ำเนาะเป็นต้นใหญ่ต้นใหญ่ๆนะครับ ต้นใหญ่ตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ โดยมือกล้องประจำช่องบ่าวอีสานสเวิร์นคือคุณพี่ออกัสสิทธิ์เสือเพ่น <laughs> กับพี่ท็อปพี่ท็อปสิทธิ์อะไรนะพี่ท็อปสิทธิ์บังผมรวย
ติดเชื้อหอม
<laughs> ครับเนี่ยกำลังเดินทางทีมงานบ่าวอีสานสเวิร์นไปเอาขี้ฝุ่นต้นอ้อยเป็นต้นข้าวโพด <laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงสาร
ถึงทรายแล้วทรายแท้ๆบ่มีเฮมาแกมทรายให้เป็นทรายแท้ละหินเฮอย่ามาแกมเด้อเข้าสวนเข้ามาที่นา
โซลาเซลล์เขาเจ้าหดได้มันเขาเจ้า
ตอนนี้กำลังจะถึงแล้วไหน
เพราะว่ามันซื่น
มันเอา
ต้นไม้นี่เหรอต้นมันนี่ไงผมมันไม่ใช่ต้นพอก
มันก็เกิดขึ้นมาด้วย
แดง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 
ถึงแล้วนะ
ถึงแล้วอันนี้คือสำนักงานหมอลำปุลุนพันธาเขาเรียกสำนักงานหมอลำปุลุนพันธาอ้าวเป็นตะอยู่แต่ละร่มรื่นดีมีหอมใหม่หอมเงาดีตอนนี้เอาม้าหมวกสีขาวเข้าจอดร่มโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดถึงแล้ว
มีคนเห็นว่าอยู่เถียงคือบ่เหงอะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วอ้าวพี่น้องพอแต่มาถึงแล้วสำนักงานหมอลำใหญ่มาหอดแล้วมื้อนี้มาเอาแท้ขี้ฝุ่นงาม สวัสดีค่ะสาวหมอลำ นี่สำนักงานหมอลำปุลุนพี่น้อง มื้อนี้บ่าวอีสานก็ได้เดินทางมา สาวหมอลำไปกลกับปูฮักกามาเพิ่นว่าเนาะพี่น้องมื้อวานนี่
ปูสามตัว
มื้อวานพากันไปกราบสักการะบูชาองค์พระธาตุเพิ่นมื้อนี้มาหา เอาขี้ฝุ่นไปใส่ อันผักงามได้มื้อนี้
เดือนสาม
มื้ออื่นเดือน3เนาะ
อื่นออกไม้สามคำ
เดือน3 ใหม่3คำใส่ละมือกล้องเอ้า
ไอ้พ่อใหญ่นี่ลูก
มือกล้องถ่ายแม่ยายหนูสิเอาขี้ฝุ่น ตอนนี้สิไปทำการไปเอาขี้ฝุ่นพี่น้อง มาฮอดแล้วสำนักงานหมอลำใหญ่ <laughs> เดี๋ยวนะ สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ FC ที่เคารพรักฮักแพงนะครับ มื้อนี้โอกาสดีหน้าที่ท่องใบสารก็เดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามาที่สำนักงานหมอลำ แม่ปุณลุนมันท่าหรือว่าทีมงาน สาวรุ่นย่าหมอลำรุ่นย่านะพี่น้องได้แค้นมาพร้อม มื้อนี้สิมาเอาขี้ฝุ่นวัวขี้ฝุ่นควายเนาะ เอาไปไว้แต่ใส่ให้ใส่หน้าในมือ ออกไม้สามคำเดือนสามเป็นประเพณีของโบราณเฮาเนาะ เอาไปใส่ต้นไม้ต้นตอกต้นพร้าวต้นมีต้นม่วงก็สิงามเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บริษัทก็ได้เอาแนวมวลมานำพี่น้องอ้าว เด้อจะพูดจะตาจะให้จะหน้าที่สารจะโชคจะเตือนเอาแค้นมาปล่อยฟังมาม่วนน้ำกัน ม่วนโชคให้เตือนลูกหลานเด้ออ้าวม่วนน้ำกันพี่น้องฟังเสียงแค้น โอ้หมวกข้าหมวกข้าโอ้ยโอ้ยหมวกใหม่ก่อน มื้อนี้ดีหลายได้มือกล้องมานำพี่น้องมือกล้องโอ้มือกล้องบ่ธรรมดา เนาะ อันนำมาหมอแคนนำหมอมือกล้องนำมา พี่น้องมื้อนี้ มันเพิ่นเอิ้นว่าธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะ โอ้ขอบคุณสาวหมอลำ <laughs> เดี๋ยวมันจะมาได้กี่ฝุ่นตอนนี้เขาจะมาเอากี่ฝุ่นกันก่อนนะพี่น้องเนาะ มาเอากี่ฝุ่น เพื่อจะไปใส่ไฮทนามื้อนี้ขอบคุณมือกล่องหลายๆเนาะพี่น้องนี่ตอนนี้เสียอะไรเสียเอากี่ฝุ่นมามือกล่องตามเข้ามา ที่เพื่อนมา เป็น มรดกตกทอดมนต์มังอีสานมันเฮาเป็นหินเป็นข้องเนาะพี่น้อง เอาขี้ฝุ่นเนี่ยขี้ฝุ่นนะครับเอาขี้ฝุ่นเนี่ยไป เอาไปใส่ ต้นไม้ ใส่ไฮใส่หน้า นี่เพิ่นออกมาเอาน้ำคุณแม่หมอลำคุณแม่ปุ่นเฮาเนาะ เป็นเพิ่นเอิ้นว่า ขี้ฝุ่นนี่แม่น้องไม่แม่นธรรมดาได้เป็น เพิ่นเอิ้นว่าเป็นปุ๋ยชีวภาพเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ ขี้วัวขี้ควายเป็นปุ๋ยที่ชั้นยอดเยี่ยมสอบหนึ่งเฮาไปแบ่งใส่ นิดๆน้อยๆเฮาบ่ได้เพราะว่ามันสิดีมากเพราะว่าเป็น คุณธรรมชาตินะครับผมคุณธรรมชาติ มันฐานะแล้วเป็นของที่มีคุณค่าหลายเนาะสอบหนึ่งครับ บ่ต่ำกว่า100กว่าบาทนะพี่น้องครับผมแต่ว่า คุณแม่หมอลำปุรุนเพิ่นเป็น หักเป็นแพงกันกับหมอลำบุญล้น <laughs> ก็เลยเพิ่นได้อนุโมทนาเนาะเอ้า จัดการเอ้าเอากัดตีให้หน่อยตีสอบให้ตา ตีเป็นไหมลูก หนูก็มายืนข้างข้างข้างหนูหนูก็ตีมาอย่างนี้ ตีจับมือสองมือตีไปเด้อ อ่ะ โอ้มือต้องขอ ขอบรุ่นสำหรับคุณพ่อหน่อยเด้อคุณพ่อหน่อยผู้จัดการหมอลำปุรุนนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับคุณแม่หมอลำปุรุนห้าวเนาะที่เพิ่น อภินันทนาการเนี่ยมาเอาเพิ่น หักแพงกันเพิ่นมาหักเอาหักเอาแพงน้ำกันนี่พี่น้องเอาไปใส่เข่าใส่ไหหน้าเดือน3เอาไว้3คำนะครับเป็นประเพณีโบราณเฮานะครับผม ใส่ผักก็ได้ใช่ไหมหนูน่านเอาไปใส่ผักก็ได้ นี่มันเอิ้นว่าขี้ฝุ่นแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ย ขี้ฝุ่นแท้ๆได้นี่ ปกติแล้วสอบละ100กว่าบาทได้พี่น้องเอ้ย
นี่นะแต่เก่ามาเอาไว้นี้นี่แต่เก่า
ฮะ
สอบละ100กว่าบาทนะครับ อ่ะวันนี้มีทีมงานแมงคีนาค ทีมงานแมงคีนาคมาช่วยวันนี้เนาะได้ประโยชน์มากเลย ทีมแมงคีนาคดีกว่าไปอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านแล้วเล่นเกมเล่นอะไรไม่ได้มัน ไม่มีอะไรอ่ะหนูตี
มันไม่ได้เวียกได้งาน
มันไม่ได้วิ่งนะอ่ะตีให้ยายตีน้อง นี่ เดี๋ยวห้องแล้วนี่เขาก็จำ ฟังเสียงแค่เด็กนะพี่น้องวันนี้เอาลายไล่เตี๋ยวพี่ดอก ทำไมมันผอยจัง แค่แขกละ
มันแนวจักน่ะมันง่ายกว่าเดียวกระโดด
อันนี้ละดีแล้วดีแล้วไม่ปุ่นดีแล้ว
ก็บ่เห็น
นี่ละดีแล้วที่สุดอัน ขี้ฝุ่นเพิ่นนั่นขี้ฝุ่นงัวขี้ฝุ่นไฟเลยพี่น้องเด้อ
ตักเอา
มือกล่องกะยางเวียนได้ไหมครับมือกล่องยางเวียนไปทางหลังทางกล้วย
ใส่ผักใส่พริกก็ได้
ใส่พริกก็ได้ใช่ไหมครับน่านโอ้นี่หนูออกัสบอกว่าใส่พริกใส่อะไรก็ได้โอ้
ใส่ต้นพริกด้วย
ใส่ต้นพริก
อืม
นี่แหละดีแล้ว
แม่น
บ่ค่อยมีเด้อคุมือนี่
เอาโลดตัวอยากได้เท่าใดสอบทุกตัก
ผู้ใดบ่มีงัวมีควายเนี่ยบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยหายากแท้ๆ เป็น มูลเข้าเก่าเดิมเหมือนเดิม
โอ้เราใกล้เต็มแล้ว
ไก่เต็มแล้ว ก็ใครเหรอ ไม่รู้สิใครก็มาใครมา มาเลยครับมาเลยเด้อผู้ใดจะฟังหรอก
ได้แล้วบ่จ๊ะ
ไปไหนไปไหนล่ะครับ ปัจจุบันรถพาย นี่คือ เป็นเพื่อนว่ามั่วมรดกมันมั่งอีสานพี่น้องเอ้ยขี้วัวขี้ควายเนาะใส่ผักใส่มีใส่เข่าใส่น้ำเนาะสุดยอดของปุ๋ย อินทรีย์นะครับผมปุ๋ยอินทรีย์ นะครับเป็นของ แต่เก่าพ่อแม่โบราณเฮาเนาะครับผม
เคยใช้มาก่อน
พ่อทำ นะ
เอามาบ่ทันถึง
อะไรนะ
เคยใช้มาก่อน
เคยใช้มาก่อนเหรอ
เคยใช้เอาไปใส่ผัก
<laughs> เคยใช้เอาไปใส่ผัก
ผู้ใดเฮ้ย
ออกกาศมายังไม่รู้ ถ้าแต่เมื่อเมืองที่เมืองทางเมืองดินเมืองดอนเมือง ถอย
เมื่อก่อนใช้ ใกล้เต็มแล้ว
รับตาได้บุ
โอเคเอาสอบใหม่มาลูก เอาตรงที่มัน นี่เหรอมันผงๆนี่เหรอ ที่มันผงๆเหรอ
เอาตัวนี้
เหตุประเพณีอีสานโบราณ
ย่อไปได้บ่กับตา
เอาเดี๋ยวเพิ่งยกเอาไว้นี่ก่อน
ไม่รู้
เพิ่งยก ฮะ
บ่
เห็นแล้วบ่ ฮะ ถ่ายมาโอเค
โอ้